สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการล้างบ่อผ้าใบนะคะ ซึ่งเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อตอนหน้าฝนนะคะ แต่วันนี้เราจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ อันดับแรกคือเราจะเอากระเบื้องออกก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดค่ะ เช็คดูนะคะว่าในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมีปูท้องอยู่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปูเขาจะอยู่ในนั้นนะคะ เพราะปูท้องเนี่ยเขาต้องการที่แห้ง เขาจะอยู่ในนั้นนานเป็นเดือนๆเลยค่ะ กว่าเขาจะออกมา อาหารเขาก็ไม่กินนะคะ บางตัวคือไม่ออกมากินเลย ช่วงนี้คือแม่ปูจะเครียดง่ายมากนะคะ ถ้าเขาเครียดเนี่ย เขาอาจจะสลัดไข่ทิ้ง แล้วตัวเองก็ตายด้วยนะคะ ฉะนั้นคือเราต้องอย่าให้เขาเครียดเลยค่ะ การทำความสะอาดเราจะใช้แปรงขัดเบาๆนะคะ ในคลิปอาจจะดูรุนแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มความเร็วของภาพอะค่ะ ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดเอาตะกอนที่มันเกาะอยู่ที่ผ้าใบค่ะออกให้หมดค่ะ ระหว่างรอน้ำระบายออก เราก็สามารถทำอย่างอื่นรอได้นะคะ อย่างในภาพเนี่ยก็คือกำลังเลือกผักตบชวาแล้วก็เอาใส่อีกบ่อหนึ่งนะคะ ล้างบ่อเสร็จต่อไปเราก็จัดบ่อให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเอากระเบื้องเนี่ยวางสลับกันนะคะ เพื่อให้มีช่องว่าง ปูจะได้มีที่หลบเยอะๆค่ะ ใช้ทางมะพร้าววางด้านบนนะคะ เพื่อที่เวลาเปิดสปริงเกอร์ใส่เนี่ย เสียงของสปริงเกอร์เวลามันโดนกับทางมะพร้าว เสียงมันจะคล้ายๆฝนตกอะค่ะ มันเป็นการสร้างบรรยากาศให้ปูอะค่ะ ปูเขาก็อาจจะเร่งการผสมพันธุ์ เราก็จะได้ลูกปูเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ หลังจากจัดบ่อเรียบร้อย เราก็จะใส่ท่อระบายน้ำนะคะ ที่เข้ากับท่อน้ำล้น พอเติมน้ำจนเต็มเนี่ย น้ำส่วนที่เกินก็จะไหลออกทางท่อน้ำล้นค่ะ เป็นอันว่าการล้างบ่อวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขาดอยู่แต่ต้องหาผักตบชวามาใส่เท่านั้นเอง จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ